จ้า กรีดให้หนูเลยเอาพ่อเอา สองสองเจ็ดห้า
สองสี่ห้าสองสี่ห้าพอไม่ต้องให้ติ๊บหนู
เหรอ
ให้ติ๊บหนูด้วยไป
เหลือสาระเหลือสาระจ้า
อ่ะ
มีติ๊บด้วยอ่ะเอาดิ
เหลือสาระ
วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ได้
ฮะ
กินพรุ่งนี้ได้ป่ะ
พรุ่งนี้เหรอ
อะไรเอาอะไร
ได้เลยแค่พูดเลย
กินวันนี้
มีบ้างกินวันถ้ากินวันนี้กินอันนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยน
นี่แข็ง
อ่าเปลี่ยนเปลี่ยน
ไหนดูสิ
อ่าให้พี่เขาดู
แข็งเกิน
ถ้าพรุ่งนี้นี่ได้เลย
ตรงนี้ได้
เพราะอันนี้ทุเรียนหนูไม่ได้นุ่มหนูเปลือกมันไม่สวยอ่ะเปลี่ยนลูกไหมเปลี่ยนดีกว่า
อ๋อมันแข็ง อันไหนมันกินวันนี้คะ
อ่าเลือกให้พี่เขาหน่อยอันไหนดูให้พี่เขาทีนึง
ลูกลูกนี้ได้ไหม ลูกนี้ได้อ่าลูกนี้ลองดูดิใหญ่ไปหรือเปล่า
เนี่ยเหรอ
เจาะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
เอาลูก เอาลูกนี่
อืมโอ้อันนี้
อันนี้ได้
อันนี้ไม่สวย
ระวังเท้า
อ๋ออันนี้มัน
ได้ไปบ้าง เอาลูกนี่
บอเจ้านายเลือกนะ
ไหน
บดีอันนี้บดี
ไม่ดี ลอง
ไม่เป็นไรหรอกเอาเอาลูกนั่นแหละกินพรุ่งนี้เอาจบ
ตัวนี้
มันได้จ่ายตังค์พี่เข้าไปแล้ว
แต่แต่ยังไม่ขีดนะพี่
จ้าไม่เป็นไร
อันนี้ล่ะ อันนี้เท่ากันไหม
ยังไม่สุกค่ะสุกกันค่ะ
ยังยังไม่สุก
เหรอ
ค่ะ
ยังไม่สุก
ค่ะย่ายังไม่สุก
ราคาเท่ากันเหรอ
ใช่ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่หนูไม่อยากเอาขึ้นมาแล้วมันจะ
มัน มันก็จะไม่พอกันเหรอถ้างั้นน่ะพี่ลอง
ดิบ ใช่ แต่มันจะดิบกว่าอันนี้ละมั้ง เพราะหนูเคาะอันนั้นขนาดเสียงลงแล้วนะ
อัน เหรอ
อ่า
ดูนะดูนะถ้าจะเอา
ลูกไหนอ่ะ
อ่ะดูไหม
เนี่ย
เนี่ย
ดูไหมอ่ะพอพอที่เขาหน่อยนี้ว่าเป็นไง
เออนี่แหละโอ้ยเน่าเน่าเน่า
สุกไหมว่า สุกไหม
ไม่เอา
เออ
อ่าเผื่อมันจะสุกเพราะอีกที โหพนักงานหลายคนน้องก็หลายคน
เหรอ
อันไหนมัน
โอ้ยแข็ง แข็งโป๊ก
ดูเล่นได้โซ่อันนี้เลย
เออแข็งโป๊กเลย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ดูนี่ได้
อ่า
ไหนดูสิ เออถ้าลูกนี้ได้ เราโอ
โอ้ยเน่า
้
ไม่น่าพี่มันแค่เปลือก
เออก็เป็นเรื่องอะไร
อ๋อมันแค่
เนื้อ
อ่า
ตุนไง
แค่ตัวกันเลย
ใช่พี่ต้องดูว่าความหนาของเปลือก
อ๋อแต่อ๋อเหรอ
ถ้ากินเลยก็ไม่มีปัญหา
สวยดูนี่สวยเลย
อันนี้กินอันนี้กี่กิโลอ่ะ
ไม่สวย
เอาช่างให้พี่เราดูเช็คน้ำหนักก่อนเลย สามจุดสาม
เออ ลูกนี้จะสวยกว่าลูกลูกที่จะเอากลับบ้าน
เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยน
เปลี่ยนก็เพิ่มตังค์กันไป
ใช่แค่นั้นเอาเอาอันนี้ออกจากถุง
แต่อันนี้คงจะกินได้เลยมั้งนี่
กินได้เลย
เออ
อ่า สามจุดสามทำไม